วันนี้เรามาทำไก่ทอดกันนะคะ ไก่ทอดของเราก็คือสูตรไก่ทอดหาดใหญ่นั่นเองค่ะ คือง่ายมากๆนะคะ เราก็ใช้เนื้อไก่ส่วนสะโพกนะคะ หรือจะเป็นส่วนอื่นที่เราอยากกินก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทีเด็ดอยู่ที่แป้งทอดกรอบของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยว พิมพ์ Facebook ไว้ให้นะคะ เราก็ไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ คือของเขานะคะ คือหอมมาก มีเครื่องเทศครบแล้วนะคะ ก็หมักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งแป้งทอดกรอบนี้นะคะ หนึ่งถุงนะคะ สามารถหมักเนื้อไก่นะคะ หรือเนื้อสัตว์ต่างๆได้ หนึ่งกิโลเลยค่ะ วันนี้เราก็ทำประมาณครึ่งกิโลนะคะ เราก็ใส่แค่ครึ่งซองพอค่ะ นี่ค่ะ หมักทิ้งไว้แล้วก็นำมาทอดได้เลยค่ะ คือแบบหอมมากเลยนะคะ คือเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้เขาแบบพอมีกลิ่นนะคะ นี่ค่ะ ทอดได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ อันนี้ทอดครั้งแรกอะตื่นเต้นมาก ใช้ไฟแรงไฟกลางแทบไม่ถูกเลย คือทอดไปก็คืออยากกินมากๆแล้ว เตรียมกันได้เลยค่ะ น้ำซอสข้าวหมกไก่ก็หาซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องครบมากเลยค่ะ นัสรินนะคะ คือมีครบทุกอย่างจริงๆนะคะ หอมเจียวนะคะ น้ำซอสข้าวหมกไก่นะคะ แป้งทอดกรอบ ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ด้วยนะคะ คือครบสูตรจริงๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ นี่ แพ็กเกจเขาก็น่ารัก